สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะข่าวแรกเลยค่ะสำหรับฟุตบอลยูโร 2024 โครเอเชียกับอิตาลีค่ะทางนั้น โครเอเชียนะคะโดนตีเสมอ 1-1 ในนาทีที่ 98 ปล่อยให้อิตาลีแซงเข้ารอบในฐานะทีมอันดับ 2 นะคะส่วนพวกเขาจบอันดับ 3 ก็มีเพียงแค่ 2 คะแนนในตอนนี้นะคะชะตาบนเส้นทางยูโร 2024 ของเขานะคะก็โคม่าสุดๆไปเลยค่ะซึ่งทางโครเอเชียก็ลงสนามไปทั้งหมด 2 นัดเพิ่งจะมีเพียงแค่ 1 คะแนนเกมนี้ไม่มีทางเลือกนะคะก็เลยพยายามเอาชนะอิตาลีให้ได้เท่านั้นนะคะ ส่วนทัพอัสซูรี่นะคะเพิ่งจะมี 3 คะแนนค่ะต้องการอย่างน้อยใน 1 คะแนนนะคะเพื่อเป็นรองแชมป์กลุ่มผ่านเข้ารอบต่อไปนั่นเองค่ะ มีรายงานข่าวจาก The Athletic นะคะเปิดเผยว่าแกเรธ เซาธ์เกตบอสใหญ่ของอังกฤษเนี่ยจะปรับเปลี่ยนแท็กติกใหม่ในเกมที่พบกับสโลวีเนียในยูโร 2024 นะคะในวันนี้นั่นเองค่ะด้วยการดรอปเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะคะเป็นตัวสำรองเปิดทางให้กับคอนเนอร์กาลาเกอร์จับคู่เดแคลนไลท์ในแผนแดนกลางนั่นเองนะคะซึ่งรายงานข่าวจากล่าสุดนะคะ The Athletic ค่ะเขาก็ได้เปิดเผยว่าเซาธ์เกตเนี่ยจะไม่ฝืนใช้งานเทรนต์ในตำแหน่งมิดฟิลด์เป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันนะคะซึ่งทีมเขาก็มีโปรแกรมพบกับสโลวีเนียในวันนี้นั่นเองค่ะและสถานการณ์ของกลุ่ม C ในตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าอังกฤษเนี่ยจะมีถึง 4 คะแนนโอกาสเข้ารอบสูงมากแต่ว่าก็เชื่อว่าพวกเขานะคะต้องการจบรอบแรกในฐานะแชมป์กลุ่มนั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่ 1 ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
สปอร์ตบิลนะคะสื่อของเมืองเบียร์ได้รายงานว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะคะปฏิเสธข้อเสนอมูลค่าไม่ถึง 20 ล้านยูโรจากบาเยิร์นมิวนิกเพื่อขอซื้อโจนาธานทานะคะซึ่งเสือใต้ค่ะเขาได้ปิดดีลแนวรับอย่างฮิโรกิอิโตะจากสตุตการ์ดไปนะคะตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนนะคะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังเดินหน้าไล่ล่าทาเข้ามาเสริมทัพให้ทีมของแวงซองกอมปานีค่ะซึ่งทางตัวทานะคะกำลังช่วยทีมชาติเยอรมนีในศึกยูโร 2024 แต่ก็เชื่อกันนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยตอบตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเพื่อย้ายร่วมยักษ์ใหญ่เมืองมิวนิกไปตั้งแต่ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์แล้วค่ะ ดาร์วิน นูนเญซนะคะได้เปิดใจค่ะว่าถึงแม้ว่าตัวเองจะพลาดในหลายๆครั้งค่ะแต่ก็จะไม่มีทางถอดใจอย่างแน่นอนเลยนะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นเป้าโดนแฟนบอลแล้วก็กูรูโจมตีอย่างหนักจากความผิดพลาดมากมายนะคะในจังหวะยิงประตูระหว่างลงสนามในฤดูกาลก่อนค่ะหลังจบเกมที่ฮาร์ดร็อกสเตเดียมนะคะซึ่งนูนเยสได้ให้สัมภาษณ์เรื่องการใช้โอกาสเปลืองของตัวเองค่ะโดยบอกว่าถ้าหากถอดใจเนี่ยก็คงที่จะไม่มีวันที่จะยิงประตูได้อีกนั่นเองค่ะ ข่าวสุดท้ายค่ะรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะคะได้เปิดเผยว่าเรอัลมาดริดจะไม่เรียกใช้ออปชั่นซื้อขาดของโฮเซลูหัวหอกทีมชาติสเปนนะคะในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยเตรียมย้ายไปค้าแข่งกับทางอัลกาลาฟาในกาตาร์ซัมเมอร์นี้นั่นเองค่ะซึ่งโฮเซลูนะคะเขาถูกดึงตัวเข้ามาในฐานะตัวเลือกรองในตำแหน่งศูนย์หน้าให้กับทางมาดริดฤดูกาลนี้นะคะและเขาเนี่ยก็มักจะเป็นโจ๊กเกอร์ทำประตูสำคัญช่วยทีมได้บ่อยค่ะจนคาร์ลอ อันเชลตินะคะก็เลยอยากเก็บตัวไว้ใช้งานต่อไปนะคะแต่ทีนี้เนี่ย รายงานจาก COP เนี่ยค่ะเขาก็ได้ออกมายืนยันแล้วค่ะ ว่าทีมแชมป์ยุโรป 15 สมัยเนี่ยจะไม่เรียกออปชั่นซื้อขาดของคูเซลูในราคา 1.5 ล้านยูโรนะคะ เนื่องจากว่าตัวนักเตะต้องการโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่นำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand นะคะ วันนี้เราต้องไปก่อนค่ะ